อยู่ อย่าคิดมากไปนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็จงปล่อยมันไป อะไรที่ยังไม่เกิดก็จงวางมันลง อะไรที่ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็ช่างมันบ้าง ฝึกเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างที่มันควรที่จะเป็น อย่ารักมากไป รักก็รักพอดีพอดี รักอย่างมีสติ รักอย่างไม่เสียเปรียบ ไม่เสียเวลา อย่ารักจนหน้ามืดตามัว แล้วก็อย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง อย่าแคร์มากไป ชีวิตคนเราทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขบ้างคุณโยม อย่าไปแคร์คนอื่นมากเกินไป จนไม่กล้าใช้ชีวิต ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง อย่าไว้ใจมากไป มองคนอื่นในแง่บวก คบคนแบบสบายใจ ใช้เวลาเรียนรู้คน อย่าไว้ใจมากไป เลือกดูคนที่เปิดรับเข้ามาในชีวิต ที่ผ่านเข้ามาข้อไหนมากไปเนี่ย ก็ลองเลิกดู แล้วชีวิตจะดีขึ้นมากนะ ชีวิตกว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันคุณโยม เหนื่อยเนาะ ไม่เป็นไรคุณโยม คำนี้ท่องเอาไว้ ใครจะอยู่กับเราก็รู้สึกดี ใครจะจากเราก็ไม่เป็นไร ใครจะดีกับเราก็ให้รู้สึกดี ใครจะไม่ดีกับเราก็ไม่เป็นไรคุณโยม ถ้าโชคเข้าข้างเราก็ดีอยู่ แต่ถ้าโชคไม่เข้าข้างก็ไม่เป็นไร ใครจะชมเราก็ดีใจ แต่ถ้าใครจะนินทาก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยคุณโยม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็มีแค่นี้ชีวิตของคนเรา รักษาใจของเราให้ดีๆก็พอ เจริญพร